สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าเช้าจากฝั่งอังกฤษจ้ะ จะต้มข่าไก่ทุกคน อยากกินต้มข่าไก่ เมื่อวานซื้อเห็ดมาเนาะ ก็เลยจะต้มข่าไก่จ้ะ ต้มปีกไก่อะเพื่อนๆ เอาส่วนปีกเขามาทำต้มข่าไก่ อากาศที่อังกฤษก็ โอ้ กลับมาหดหู่เบื่อตรงนี้แหละ มันหดหู่จ้ะ อากาศไม่ดี จอยไม่มีตะไคร้ใส่นะเพื่อนๆ นะ ตะไคร้มันมีอยู่แต่ขี้เกียจเอาออกมา ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีอยู่อะ แต่ขี้เกียจเอาออกมา ก็เลยไม่ใส่ เอาแบบที่เราสะดวกเนาะ <laughs> ยิ่งเศรษฐกิจช่วงนี้อะไรก็แพงเพื่อนๆ เอ้ย ภาษีก็ขึ้นนะ ภาษีทุกอย่างขึ้นหมด ส่งผลกระทบไปทั่ว รัฐบาลเดี๋ยวนี้ยังกับปล้นประชาชนทุกคน ปล้นคนทำงานเอาไปให้คนขี้เกียจอะ ส่งผลกระทบให้กับคนที่แบบว่ามีบ้านซื้อบ้านไว้ต่างประเทศด้วยนะ จะบอกไว้ก่อน ใครมีกิจการอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ย อยู่ประเทศไทยอยู่ประเทศอื่นๆ อ่ะ ไม่ใช่ว่าเจาะจงแต่ประเทศไทยนะ ประเทศอื่นๆ ด้วย เขาจะไอ้นี่ เขาจะเรียกเก็บภาษี เมืองไทยก็เก็บส่วนของเมืองไทย เมืองไทยก็เก็บส่วนของเมืองไทยใช่ไหมล่ะ แต่อังกฤษก็คือจะเก็บอีก เหมือนกับว่า ต้อนทั้งสองมุมมาเพื่อนๆ คนที่ว่ามีกิจการอะนะ ตรงกลางอะ จะไปไทยก็โดนภาษี อังกฤษก็ภาษีอย่างเงี้ยจ้ะ ถ้าเขารู้ว่าใครมีกิจการอยู่เมืองไทย มีบ้านให้เช่า มีทำธุรกิจอะ เออ นั่นแหละ อยู่ยากทุกวันนี้ พวกจอยนี่ก็อยู่ยาก หากินแทบไม่ทัน คือง่ายๆ อะนะ บางคนคิดว่าอยู่เมืองนอกนะจะรวยนะ มันไม่รวยหรอกจ้ะ รัฐบาลมันเก็บแต่ภาษีนะ มันไม่ได้รวย มันเหมือนคนหาเช้ากินค่ำอะเพื่อนๆ นะ ป่วยไม่สบายก็ต้องไปทำงานหาเช้ากินค่ำอะ มันไม่มีเงินที่ไหนที่จะมาแบบทำให้รวยได้จ้ะ ถ้าทำให้รวยได้ เพื่อนๆ ก็ต้องคิดว่าพวกจอยต้องมีเงินไปเที่ยวปีนึงเป็นร้อยรอบละนะ เพราะมันไม่มีเงินกันนั่นแหละ ก็เหมือนคนหาเช้ากินค่ำอะ จะไปเที่ยวทีนึงก็ต้องเก็บเป็นปีจ้ะนะ วางแผนอนาคตว่าจะไปเที่ยวก็ต้องเก็บเงินเป็นปี ไม่ได้คิดว่าอยากจะไปแล้วซื้อตั๋วไปได้เลยนะ ขนาดตั๋วรถฟงรถไฟอ่ะ จะไปลอนดอนอย่างเงี้ย ก็ต้องวางแผนเป็นเดือน 2 เดือน 3 เดือนนะ ไม่ได้มีเงินที่ว่าจะจู่ๆ จะมีเงินไปซื้อเลย มันไม่ใช่จ้ะ มันไม่ใช่อย่างนั้น <coughs> ยิ่งเนี่ย ปีนี้แหละ ยิ่งมหาโหดทุกคน มหาโหด เก็บทุกอย่าง เงินที่เขาทำงานมาอบออมมาทั้งชีวิตก็มาเอาหมด รัฐบาลเอาเปรียบจ้ะ ขูดรีด ขูดรีดมาก ขูดรีดจริงๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไม คนเขาถึงแบบว่า มีการปล้นลักทรัพย์กันอะมีการจี้มีการปล้นกันเพิ่มขึ้นก็เพราะว่า รัฐบาลมาเอาเปรียบอย่างนี้ทีนี้มันหาทางออกไม่ได้บางคนหาเช้ากินค่ำมันไม่พออะบางคนมีแบบว่ามีภาระที่ต้องจ่ายเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยมันไม่พอเพื่อนๆมันก็เลยมีเหตุการณ์อย่างนี้แหละ ยิ่งคนรวยคนมีบ้านให้เช่านี่จะโดนหนัก คือโดนเกือบทุกคนแหละ ขนาดคนที่ว่าไม่มีบ้านให้เช่าอย่างพวกจอยนี่ก็ยังโดนเลย อันนี้เห็ดนะคะ เห็ดที่ซื้อมาจากตลาด market เมื่อวานนี้นั่นแหละจ้ะ จะใส่ไปด้วย เบื่อกับ เบื่อจอยเบื่อเดี๋ยวนี้จอยเบื่อทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนๆ <coughs> เบื่อไอ้นี่กับรัฐบาล มีกับทุกประเทศแหละ ที่โดนภาษีอ่ะ แต่ว่าจอยก็พูดถึงแค่ว่าประเทศที่จอยอาศัยอยู่นะจอยไม่เอาประเทศอื่นมาเปรียบเทียบนะทุกคน เพื่อนๆดูก็อย่ามาเปรียบเทียบเถอะ รู้อยู่ว่าทุกประเทศมันก็โดนเหมือนกันแต่เราอยู่อาศัยประเทศไหน เราก็จะพูดถึงประเทศที่เราอาศัยอยู่อะจ้ะ นะได้เยอะอยู่จ้ะ ซื้อมาเนี่ย หอมดีอยู่ มาทีนี้มาลงมือทำกันเลยจ้ะทุกคน
วันนี้ก็ทำอาหารไปบ่นไปจ้ะนะจอยก็ทำอาหารในสไตล์ง่ายๆนะทุกคนนะก็ใช้เนี่ยจ้ะเครื่องแกงต้มข่าไก่จอยก็จะผัดกับน้ำมันนิดนึงเพราะว่าเครื่องแกงต้มข่าไก่อะจอยแช่ไว้ในช่องแช่แข็งทุกคน มันก็จะต้องเอามาผัดก่อนนะบางคนก็ผสมกับน้ำกะทิเลยจ้ะนะตั้งหม้อกะทิแล้วก็ผสมเลยแต่ว่าจอยจะผัดสักหน่อยให้มันมีความหอมมาจ้ะทุกคน จากนั้นจอยก็ใส่กะทิกล่องลงไปจ้ะแล้วก็ทำตามปริมาณที่ว่าเราทำมากทำน้อยแล้วก็กะปริมาณเอาเลยทุกคน ใส่น้ำเพิ่มไปด้วยจ้ะทุกคนจอยก็ใส่กะทิสองกล่องเนาะเพราะว่าจอยใช้เครื่องต้มข่าไก่สองซองไงทุกคน ผลปรากฏว่าจอยก็ต้องไปหาไอ้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาใส่ด้วยจะเพิ่มความหอมทุกคน ทีแรกก็ขี้เกียจขี้เกียจบ่นเนาะเพราะว่าบ่นเรื่องนี้แหละจ้ะภาษีทุกสิ่งทุกอย่างที่อังกฤษเพื่อนๆเอ้ยเนาะมันน่าเบื่อมากทำงานงกงกงกสายตัวแทบขาดเนาะเงินเดือนก็ไม่ขึ้น เอาจริงๆนะทำงานงกงกงกเนี่ย พวกจอยก็ได้เงินเดือนขั้นต่ำนะทุกคนนะเงินเดือนที่จอยไปทำงาน จอยไม่ได้แบบว่าจะได้เงินเดือนมากมายนะ พอหักภาษีแล้วหักค่าใช้จ่ายแล้วค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านค่ากินอยู่ ยังไม่รวมทั้งที่ว่าเราจะมาซื้อหยูกซื้อยาได้เพื่อนๆ นะ ซื้อหยูกซื้อยานี่มันก็ต้องอีกแนวหนึ่งนะ แยกออกไปอีก ซื้อพวกน้ำยาย้อมผม โอ้ หลายอย่างเพื่อนๆ นะ พวกความสวยความงามเนี่ยอีกต่างหาก นั่นแหละจ้ะ นั่นแหละจอยถึงบอกว่าใช่ว่าจะรวย บางคนรวยก็รวยอยู่ คุณไปดูคนรวยก็เขาก็รวยจริงๆ นั่นแหละ มาดูคนหาเช้ากินค่ำก็ฝรั่งหาเช้ากินค่ำก็จะประมาณจอยนี่แหละจ้ะทุกคน บางคนก็เดือนชนเดือน เงินแทบจะไปเที่ยวนี่ฝรั่งเขายังไม่มีเลย เงินแทบจะไปเที่ยวตามในประเทศเขาเนี่ยแทบจะไม่มีเลย คนที่ทำงานจอยขนาดเขาเป็นครูอะ ภาระเขาเยอะเพื่อนๆ เขายังบอกเลยว่าเนี่ยช่วงสิงหาเนี่ยเนาะ โรงเรียนก็ปิดเทอม โอ้โห ตั้งหลายอาทิตย์ทีเนี้ย ลูกก็ตั้งสองสามคนทีเนี้ย ลูกไม่ไปโรงเรียนน่ะ ลูกมันก็จะวิ่งเข้าแต่ตู้เย็นหาของกินทั้งวันน่ะทุกคน ถ้าจะออกพาลูกออกข้างนอก ลูกสามสี่คนก็ต้องใช้เงิน จะขับรถออกจากบ้านเราก็ต้องเติมน้ำมันจ้ะทุกคน เติมน้ำมันไม่พอต้องเสียค่าจอดรถอีกนะ แล้วก็ไหนจะค่ากินอยู่อะทุกคน เด็กๆ เข้าไปตามแหล่งท่องเที่ยวก็อยากกินไอตงไอติมขนมนมเนยจริงไหม มันไม่ใช่ถูกๆ จ้ะทุกคนจ๋า อะไรก็ช่างเถอะ เหมือนพวกจอยนี่แหละจะขับรถไปตามชนบทนะ ตามป่าตามเขา พวกจอยก็ต้องเสียค่าน้ำมัน เสียค่าจอดรถจ้ะ ที่อังกฤษนี่น้อยมากเลยนะ ที่จะไม่เสียค่าจอดรถทุกคน ไปแหล่งต่างๆ นี่ ส่วนใหญ่จะเสียค่าจอดรถเป็นรายชั่วโมงนะเพื่อนๆ นะ เนี่ยจ้ะ จอยก็มาเล่าให้ฟัง เล่าไปพูดไปทำกับข้าวไปด้วยจ้ะ นี่แหละเดือนเมษานี่แหละทุกคน จะหนักอื้อกันเป็นแถวอะจ้ะ จะไปไหนมาไหนก็ต้องคิดกันนะจ๊ะทุกคน จากที่ว่าเคยกินอาหารข้างนอกกันเนาะทุกอาทิตย์ หรือไม่ก็เดือนหนึ่งต่อหนึ่งครั้งต่อเดือนอะ บางทีอาจจะไม่ได้ไปกินอะ ของนำเข้าทีนี้ก็จะแพงจ้ะ ค่าขนส่งก็จะแพง ทุกสิ่งทุกอย่างแพงหมดทุกคน จอยเห็นสภาพแล้วจอยพูดตรงๆ เหอะ จอยเอือมระอาเลยจ้ะ ค่าน้ำนี่ก็พุ่งปิ้วปิ้ว ค่าไฟก็เหมือนกัน ทุกอย่างจ้ะทุกคน ตอนนี้เขาก็เรียบเรียงบอกไว้ละ แล้วก็ค่า Council Tax พวกค่าขยะ ค่านู่นค่านี้ โอ้ ตายเพื่อนๆ จะเป็นลม พูดไปบรรยายไปนั่นแหละจ้ะทุกคนเอ้ย ไม่รู้จะให้ว่ายังไงเนาะ บรรยายจนแบบว่าแกงเสร็จพอดีจ้ะทุกคน นั่นแหละจ้ะ อยู่เมืองนอกทำไงได้ ทุกคนต้องจ่ายเหมือนกันนะ ทุกคนต้องจ่าย คิดในแง่บวก ไม่ใช่มีแต่เรา ทุกคนต้องจ่ายจ้ะทุกคน โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ